ต้นที่สองกัน เมื่อกี้นี่คลิปก่อนไม่ใช่เมื่อกี้สิ คลิปก่อนเมื่อกี้นะครับ คลิปที่แล้ว เนี่ยคลิปต่อเนื่องกันนี่แหละนะครับ พอดีมีสองกระถาง ตัวนี้จะเป็นโมจิโต้เห็นไหม นะครับ ตัวนี้ยาวเลย โมจิโต้นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนกระถางก็เลยใบก็เลยเล็กลงเรื่อย นะครับ กระถางเล็ก กระถางเขาเล็กแหละ เหมือนว่า หัวอาหาร <laughs> ไม่ใช่หัวอาหาร ปุ๋ยไม่เพียงพอนะ เขาก็เลยเล็ก อ่ะ เป็นว่าก็จะมาตัดชำเหมือนเงินไหลมาดัง เหลืองเลย นะครับ ตัวนี้จะเริ่มตัดจาก เง่าก่อนแล้วกัน จะเหลือไว้สักสามใบตรงนี้ นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ตัด ระหว่างข้อ ตัดไปเลย ระหว่างข้อครับปึ๊บ ตัวนี้เขามีรากอากาศที่ลงกระถางไป ดึงขึ้นมา โอ้ ตัวนี้ก็ ตัวนี้มันจะฟื้นเร็วหน่อยนะ ถ้ามีรากอากาศแบบนี้ โอเค ตัวนี้ก็เก็บไว้นะครับ เราก็จะได้โมจิโต้มานะครับ ก็เหมือนกันกับเงินไหลมานะครับ ก็คือ ตัดระหว่างข้อ ตัดไปเลยระหว่างข้อ นะครับ หนึ่ง นะครับ ตัดไปเลย นะครับ นี่เขาเรียกว่าไม้วางข้อนะครับ จะมีรากอากาศไม่มีรากอากาศก็ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเขาก็แตกออกมาเองนะครับ ตัดไปเลยระหว่างข้อนะครับ เนี่ย ตัดเลย ตัดนะครับ ข้อยาวข้อสั้นก็ ค่อยไปแต่งข้ออีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ตอนเราปลูกเพราะว่า มันอาจจะยาวเลยกระถางปลูก นะครับ ก็ตัด ตัดไปเลย นะครับ ไม่มีใบก็ไม่เป็นไรนะ ตัดได้เหมือนกัน นะครับ ไม่มีใบนี้ก็แทงยอดได้เหมือนกันครับ ไม่ต้องห่วง ครับ ก็ปลาย ปลายนี้ดูจะนะครับ นี่เป็นข้อปลาย จะอ่อนๆหน่อย โอเค นะครับ ตัดเลย แล้วก็แช่น้ำยาเลี้ยงรากเหมือนกัน นะครับ สูตรเดียวกันกับ เงินไหลมาด่างเหลือง นะครับ คือใช้ น้ำยาตัวเดียวกัน ผมก็แช่ไปเลยนะครับ วัสดุปลูกก็วัสดุปลูกตัวเดียวกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ <coughs> คลิปนี้ทั้งสองคลิปนะ ทำวันเดียวกัน นะครับ วัสดุที่ผสมก็ วัสดุก็ใช้ตัวเดียวกันเลย นะครับ คือผมเนี่ยจะไม่ตายตัวกับวัสดุปลูกนะครับ คือช่วงนั้นหาอะไรได้มันก็ ก็ใช้ผสมผสานกันไป นะครับ อันนี้ผมตัดข้อมันมันยาว มันจะยาวเลยเกินกระถางนะครับ ที่จริงก็ไม่ต้องทิ้งไว้ยาวก็ได้นะครับ นี่ มันยาวเกินไปมันก็เลื่อยกระถาง นะครับ นี่ อ่ะโอเคก็แช่น้ำยาไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับเพื่อให้ เขาได้ดูดซับน้ำยาเลี้ยงรากได้เต็มที่นะครับ การปลูกก็เหมือนกันนะครับ นะก็เอาลงกระถางแล้วก็วัสดุปลูก ทับไป นะครับเหมือนกับปลูก ทั่วไปนี่ฮะตัวนี้ไม่มีใบก็ไม่มีปัญหา นะครับก็อย่าลืมวิธีการปลูกก็ไม่มีอะไรนะครับเอาวัสดุปลูกใส่ นะครับ ตามด้วย ตามด้วยข้อใบ นะครับวางลง จะวางทางนอนนอนตั้งก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้หรือจะแนวนี้ก็ได้ นะครับแต่สำหรับผมผมจะวาง แบบนอน นะครับเพราะว่า ต้นเขาจะออกบริเวณเนี้ย เนาะ ยอดเขาจะออกบริเวณนี้ นะครับเขาก็จะแตกขึ้นมาเลย นะครับ วาง ใส่วัสดุปลูก นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เอาเข้าตู้อบ นะครับก็จะเป็นอันเรียบร้อยสำหรับการ ขยายพันธุ์ทำจำนวนนะครับโมจิโต้ นะครับ โอเค นะครับคลิปนี้ก็ นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ชอบ ทำสวนชอบปลูกนะครับชอบไม้ด่างกันนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ